คือผัด กุ้ง ถั่วลันเตานะครับผมอันนี้คืออาหารประจำวันของวันนี้นั่นเองนะ มันก็แกงอะไรไม่รู้จำรู้ว่าชื่ออะไร อันนี้นะอันนี้ก็ยายดูละครอยู่อะ ตอนเนี่ยผัดถั่วลันเตานะครับผม ผัดถั่วลันเตาใส่กุ้งนะครับผม
น่าอร่อยไหม
อันนี้ครับมันทุกคนก็ไปทำตามได้นะครับผม ก็ต้องล้างถั่วลันเตาด้วย นะครับผมแล้วก็ล้างกุ้งนะแล้วก็เอากุ้งใส่ไปก่อนนะให้มันได้ที่แล้วก็
ผัดกระเทียมให้หอมก่อนลูก
ใส่ตะเกียบผัดกระเทียมให้ หอมก่อนแล้วก็
เจียวกระเทียมให้หอมก่อน
ใช่แล้ว
เอากุ้งใส่
ก็ใส่กุ้งแล้วก็ กุ้งได้ที่แล้วแล้วก็ใส่ถั่วลันเตาลงไปนะ แล้วก็ถ้าได้ที่หมดแล้วก็
ใส่ผงนัวนิดนึง
ใส่ผงนัวนิดนึงนะครับผม
แล้วก็ใส่ ซอสหอย
ใช่ครับแล้วก็หานี้
น้ำปลานิดนึง
ได้แล้วก็อร่อยนะ
ก็อร่อยแล้วครับ
ทุกคนไปทำตามได้เลยครับ